สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของ เนื้อหาเพื่อพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพข้อสอบคณิตศาสตร์ นะแล้วก็ขอใช้ชื่อว่าคลิปหลุยส์ ปาสเตอร์ หลุยส์ ปาสเตอร์นะไม่ได้เป็นผู้สร้างเชื้อโรค แต่หลุยส์ ปาสเตอร์เป็นผู้ชี้ให้เห็นว่าในอากาศมีเชื้อโรค นะอาจารย์ดำรงไม่ได้เป็นคนสร้างข้อสอบแบบตัดตัวเลือกได้ แต่อาจารย์ดำรงเป็นผู้ชี้ให้เห็นว่าในข้อสอบมีข้อสอบแบบตัดตัวเลือกได้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้หรือ playlist ชุดนี้เนี่ยจัดทำเพื่อพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพข้อสอบ ก็จะชี้ให้เห็นว่าเนี่ยจุดอ่อนของข้อสอบที่ทำให้เกิดการตัดตัวเลือกนั้นนะมีเหตุผลมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้าง พร้อมทั้งคำแนะนำนะแล้วก็วิธีจริงให้เห็นหลุยส์ ปาสเตอร์กล่าวว่านะแพทนี้มีเชื้อโรคก็หมายถึงว่าตัดตัวเลือกได้นะ ข้อสอบแพท1กรกฎาคมปี 2553 ในสามเหลี่ยม ABC ใดๆ ถ้า A B และ C เป็นความยาวด้านตรงข้ามมุม A มุม B และมุม C ตามลำดับแล้ว1ส่วน A คูณ cos A บวก1ส่วน B คูณ cos B บวก1ส่วน C คูณ cos C เท่ากับเท่าใด มาดูว่านะ เหตุผลหลักๆที่นะ มีข้อสอบลักษณะนี้ก็หมายถึงว่าไปเอาเอกลักษณ์ตรีโกณ มาเป็นข้อสอบแบบตัวเลือก นะ นี่คือเอกลักษณ์ตรีโกณโบราณนะ 30-40 ปีที่แล้วนั่นนะเขาเรียนกันเกี่ยวกับ ตรีโกณมิตินะมีเนื้อหาส่วนหนึ่งก็คือพิสูจน์เอกลักษณ์ตรีโกณ พอเอาสูตรเอาแบบฝึกหัดนะ มาเป็นข้อสอบแบบตัวเลือกก็เอาเอกลักษณ์แล้วก็เอาตัวเท่ากับมาเป็นตัวเลือก นะ พอข้อสอบลักษณะนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะก็มีจุดอ่อนนะในเรื่องเชื้อโรคนะ ก็คือมีเหตุผล นะที่ทำให้ นักเรียนนะสามารถหาคำตอบได้โดยไม่ต้องพิสูจน์เอกลักษณ์ตรีโกณ นะก็แทนค่านะ ตัวเลือกทั้ง4ตัวนี้เนี่ยนะ แตกต่างกันเล็กน้อยเห็นไหมตัวเลือก1กับเลข4นะอันนี้เลขนี้มีเลข2นี่ไม่มี ตัวเลือก2กับตัวเลือก3เนี่ยตัวนี้ไม่มีเลข2ตัวนี้มีเลข2ดัดแปลงเล็กๆน้อยๆนะแต่ การตัดตัวเลือกการแทนค่าก็จะได้คำตอบโดยไม่ต้อง พิสูจน์เอกลักษณ์ตรีโกณจริงๆนะ อ่ะมาดูคำว่านะเชื้อโรคเนี่ยหรือว่าตัดตัวเลือกเขาทำกันยังไง ข้อสอบโบราณนิยมเอาเอกลักษณ์ตรีโกณมิติ มาเป็นข้อสอบแบบตัวเลือกนี่คือเหตุผลหลักเลย มันจึงกลายเป็นเชื้อโรคในความหมายของหลุยส์ปาสเตอร์นะหลุยส์ปาสเตอร์ไม่ได้สร้างเชื้อโรคหรอก นะมันมีอยู่แล้วนะเพียงแต่หลุยส์ปาสเตอร์เป็นคนชี้ให้เห็นว่ามีเชื้อโรค นะอาจารย์ดำรงก็เหมือนกันไม่ได้ทำข้อสอบ2บรรทัดนี้หรอก นะแต่ชี้ให้เห็นว่า2บรรทัดนี้มีเชื้อโรคนะตัดตัวเลือกได้ นะ สามเหลี่ยมใดๆนะสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ สามเหลี่ยมด้านเท่า สูตรนี้มันต้องเป็นจริงตลอดกาล นะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือก A B C 60 องศาเลย ความยาวด้านแต่ละด้านก็1 1 1 แทนค่าในโจทย์นะแทนค่าแล้วก็ออกมาเป็นนะ3ส่วน2 A เป็น1 cos 60 ก็1ส่วน2 1ส่วน2บวกกัน3ตัวก็3ส่วน2ตัวเลือกที่1 A B C เป็น1นะ A B C เป็น1ก็1 1 1ส่วน2ได้3ส่วน2ตัวนี้นะ3กำลัง2กลายเป็น9ส่วน2ตัวนี้นะ9หารด้วย1นะตัวนี้ก็1 1 1บวกกัน3ตัวหารได้1นะ ตัดทิ้งได้เลยตัวเลือก2 3 4นะ ก็ไม่รู้หรอกว่าตัวนี้ถูกก็ว่านะแต่นักเรียนที่แทนค่านะก็รู้ว่า3ตัวเลือกนี้ผิด นะก็เลือกตัวเลือกนี้ นะ คำแนะนำนะ บอกเหตุผลให้ฟังแล้วนะว่า เบื้องหลังมาจากเอาเอกลักษณ์ตรีโกณโบราณเรียนกันเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วในตำรากระดาษ มาเป็นข้อสอบ และเอาเท่ากับด้านนี้มาเป็นตัวเลือกเปลี่ยนเล็กน้อยนะ ก็กลายเป็นจุดอ่อนทำให้เกิดเหตุการณ์ว่าสามารถแทนค่าและตัดเลือกได้โดยที่นักเรียนไม่ต้องมีความรู้พิสูจน์เอกลักษณ์ตรีโกณนะ คำแนะนำในการปรับปรุงคุณภาพข้อสอบนะก็ต้องแสดงให้เห็นว่าพิธีจริงเขาทำกันยังไงนะ มันก็จะควรเป็นข้อสอบแบบเติมคำตอบนะหรือไม่ก็พิสูจน์อย่างเดิมนะดีแล้วนะไม่ควรเอาข้อสอบแบบนี้มาเป็นตัวเลือกนะ กฎของโคไซน์นะ cos a เท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองลบ a กำลังสองหารด้วย 2bc อันนี้นะเรียนกันในตำราโบราณนะพบครั้งแรกในหนังสือนะหมายถึงพบครั้งแรกในหนังสือคืออาจารย์ดำรงพบในหนังสือเล่มนี้ ตรีโกณมิติกขอของนะสศิเกษมทองยง นะสศิเกษมยอเนสคู จากเอกลักษณ์ตรีโกณตัวนี้หรือสูตรตรีโกณตัวนี้ นะ1ส่วน a คูณทั้งสองด้าน ในทำนองเดียวกัน1ส่วน b cos b ก็ได้พจน์นี้1ส่วน c cos c ได้พจน์นี้3บรรทัดนี้บวกกันนะ ก็ได้เป็นนะเอกลักษณ์ตรีโกณโบราณนะแล้วก็เอกลักษณ์ตรีโกณโบราณอันนี้มาเป็นตัวเลือกหนึ่ง มันตัวเลือกหนึ่งก็เลยกลายเป็นคำตอบที่ถูกต้อง นะ การ playlist ชุดนี้นะ เน้นนะปรับปรุงพัฒนาคุณภาพข้อสอบ ก็จะชี้ให้เห็นว่า ข้อสอบนั้นมีจุดอ่อนตรงไหนนะ ควรจะปรับปรุงยังไงนะ จุดอ่อนข้อนี้ก็คือแทนค่าได้คำตอบ ปรับปรุงยังไงดีที่สุดคืออย่าถามแบบนี้ เอาละนะ คลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ